ปลูกผักบุ้งง่ายๆ สไตล์เด็กหอ วัสดุอุปกรณ์ 1. เมล็ดผักบุ้ง 2. กระถาง 3. ดิน 4. กากมะพร้าว 5. ฟาง ขั้นตอนการปลูกผักบุ้ง 1. นำกากมะพร้าวมาใส่ลงในกระถาง 2. นำดินมาใส่ลงบนกากมะพร้าวที่อยู่ในกระถาง 3. นำเมล็ดผักบุ้งมาโรยลงบนดิน 4. นำฟางมาปิดด้านบนกระถางและรดน้ำ ภาพการเจริญเติบโตของผักบุ้งในแต่ละวัน ผักบุ้ง ผักพื้นบ้านประโยชน์เยอะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ แก้อาการฟกช้ำ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงหัวใจ แก้พิษตะขาบกัด บำรุงสมอง บำรุงโลหิต ลดน้ำตาล
5 เมนูจากผักบุ้ง เนรมิตเมนูอร่อยจากผักสีเขียว